สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันอุบลรัตน์เถาน้อยนะคะ วันนี้อาจจะแปลกตาไปสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าพี่สำราญรอดเพชรติดภารกิจนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ 2 เดี๋ยวจะมีพี่ต้นวรเทพมาเติมเต็มประเด็นให้นะคะ แต่ว่าในช่วงนี้ประเด็นที่เราจะต้องจับตากันน่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ทางกองทัพภาคที่ 2 ได้ประชุมร่วมกับทางกัมพูชาเป็นการประชุม RBC นะคะ ซึ่งล่าสุดท่านแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลางได้ประกาศกร้าว พร้อมยิงทันทีถ้าเกิดว่ากัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทย การส่งสัญญาณแบบนี้จะส่งผลทำให้สามารถแก้ปัญหาเรื่องของทุ่นระเบิดได้หรือเปล่า ทหารเราจะต้องเสียขาอีกหรือไม่อย่างไรหรือมันอาจจะกลายเป็นการเปิดศึกรอบ2เร็วๆนี้หรือไม่นะคะ ในช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์และจับตากัน แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง และการต่างประเทศ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะคะ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอุบลรัตน์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์ปณิธานคะวันนี้มีการประชุม RBC ของกองทัพภาคที่ 2 และกัมพูชา อาจารย์คิดว่าผลการประชุมจะออกมาในทิศทางยังไงคะ
ครับ ก็ คล้ายๆกับการประชุม RBC วิสามัญเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมากับ กองทัพภาคที่ 1 นะครับ กับกองทัพภาคที่ 5 นะครับภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชานะครับ ว่าจะมีกลไกอะไรเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การ เจรจา หยุดยิงข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อบวกกับอีก 2 ข้อในการประชุม RBC ในครั้งนั้น มีกลไกที่จะบังคับนะครับให้เห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญประเด็นแรกว่า สันติภาพ1 เดือนที่ผ่านมาบนแผ่นกระดาษที่มีการทำสงครามกันเนี่ยยังไม่เห็นผลชัดเจนนัก แล้วก็ยังมีการจัดตั้งประชาชนเข้ามาเคลื่อนไหวเผชิญหน้ากันอีกนะครับโดยเฉพาะบริเวณอย่างเช่นที่บ้านหนองจานและอาจจะมีที่อื่นต่อไปก็ต้องรีบคุยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคที่2กับภูมิภาคทหาร
ค่ะ
ที่4นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหา ที่6นะครับที่6ของกัมพูชา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายฝ่ายก็ยังเป็นกังวลอยู่ ว่ารับปากในที่ประชุมแล้ว นะครับว่าวันนั้นก็รับปากเป็นอย่างดีหลังจากที่ สับสนในเรื่องเอกสารต้องเลื่อนเวลาประชุมต้องขออนุมัติจาก ฝ่ายนโยบายทางกัมพูชากว่าจะได้ประชุมก็ดึกดื่นนะครับในวันที่ 22 อย่างที่เราทราบ นะครับที่ค่ายสุรสิงหนาถนะครับ แล้วก็ตอนนั้นวันนั้นก็ประสบความสำเร็จเพิ่มเติมก็คือมีเรื่องที่จะตกลงกู้ทุ่นระเบิดนะครับที่จะไป่คุยกันใน
ใช
GBC แล้วก็ มีการ แก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่อง อีกข้อหนึ่งนะครับคุณหมิวครับที่ตกลงกันว่าจะ ตั้งชุดประสานงาน แล้วก็ตั้งคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้ก็ต้องตามดูนะครับว่า RBC วิสามัญกับ กองทัพภาคที่2เรื่อง TBC เรื่อง CG นะครับ Coordinating Group เนี่ยเดินได้หรือยัง
อือฮึ
นะครับถ้ายังเดินไม่ได้การแก้ปัญหาก็คงจะยากนะฮะอย่างเช่นการ
ค่ะ
ระงับยับยั้งไม่ให้มีการลื้อลวดหนามไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันไม่ให้มีการ ลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดก็จะยากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเรื่องแต่เรื่องที่ไม่คุยกันแน่ๆวันนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่อง นะครับ MOU 43
อันนี้คือไม่คุยแน่ๆ
ครับใช่ครับ เพราะว่าคราวที่แล้วก็บอกว่าเรื่อง MOU 43 เนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาคราวที่แล้ว นะครับที่ประชุม RBC บอกว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจ นะครับจะไปคุยกันใน ที่ประชุม JBC นะครับ
GBC JBC
ก็คงอยู่ในแนวเดียวกันจะแปลกมากครับคุณหมิวถ้าวันนี้ ทางฝ่ายกัมพูชาบอกขอคุยเลย ก็ดีครับถ้าขอคุยเลยแต่ว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ทำไมคะอาจารย์มันจะแปลกยังไงคะ
ครับเพราะว่าตรงนั้นนะครับคือประเด็นที่กัมพูชาเสียเปรียบ นะครับแล้วก็ไม่ต้องการเดินไปสู่จุดนั้นเขาไม่อยากจะเข้าไปในกรอบของ MOU 43 เราก็ไม่ได้ได้เปรียบทั้งหมดนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่เสียเปรียบเหมือนกันแต่ว่า ชั่งน้ำหนักแล้วทางฝั่งเราโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศคิดว่าได้เปรียบมากกว่าแม้ว่าประชาชนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เมื่อเร็วนี้ ทางกระทรวงต่างประเทศโดยอธิบดีกรมสนธิสัญญาก็ออกมาพูด ว่ายังมีความได้เปรียบอยู่นะครับ
อืม
แต่รัฐบาลก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับแต่ว่า ตรงนั้นทางกัมพูชาก็มองว่าไปเดินไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือไม่เดินเข้าไปในกรอบ MOU 43 จะดีที่สุด
ค่ะ
นะครับถ้ายังเดินในกรอบนานาชาติไม่ได้ไปที่ศาลยุติธรรมไม่ได้ตัดสินแบบกรณีปราสาทพระวิหารไม่ได้ก็ไม่เดินเดินให้ช้าชะลอไปอันนี้ก็เป็นนโยบายของกัมพูชาอยู่แล้วตั้งแต่แรก นะครับว่าจะชะลอกลไกที่ไม่เป็นคุณกับกัมพูชามากนัก นะครับแล้วก็อาจจะเบี่ยงเบนความสนใจ เบี่ยงเบนประเด็นก็เป็นนโยบายอีกแง่หนึ่ง
อืมอืม
ที่เราตั้งข้อสังเกตมานะครับในเวทีการทูตเวทีเจรจากัมพูชาก็เล่นเอาล่อเถิดแบบนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้การประชุมที่จะมีขึ้นในวันนี้เนี่ยผลออกมาอย่างไรเราไม่ทราบหรอกนะคะแต่ว่าฝั่งเราเองแม่ทัพภาคที่2ประกาศกร้าวเลยนะคะว่าก็ถ้ากัมพูชาละเมิดแล้วก็ลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของเราเราพร้อมสั่งยิงทันทีอันนี้มันเป็นสัญญาณที่จะมีการทำศึกรอบ2ไหมคะอาจารย์
ครับควรจะประกาศตั้งแต่ต้นปีนะครับ ว่าถ้ากัมพูชาทำอะไรมินเมซึ่งทำมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเข้ามาเผาศาลาตรีมุขนะครับเข้ามาขยับแนวเข้ามาวางทุ่นระเบิดเอากำลังเข้ามายึดที่จุดสูงคมถ้าเราประกาศไปตอนนั้นอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้ครับ
คืออาจารย์คิดว่าถ้าเราประกาศกล้าว่าคุณแหยมมาเมื่อไหร่ฉันยิงนะกัมพูชาจะไม่กล้าจริงเหรอคะ
แต่ว่ามันก็เป็น การประกาศนั้นไม่ได้ประกาศโดยแม่ทัพภาคที่2นะครับประกาศโดยผู้ที่ควบคุมการใช้กำลังก็คือกองบัญชาการทหารสูงสุดเมื่อวานนี้โดยเสนาธิการทหารนะครับซึ่งลงพื้นที่แล้วก็บอกว่าอาจจะต้องเข้าสู่การใช้กฎการปะทะถ้ากัมพูชายังขยับเข้ามาคุกคามไทยและลุกลานอธิปไตยอันนี้เป็นทางการนะครับแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพภาคที่1วันนี้ก็ต้องรับแนว นะครับ คำสั่งของกองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งขณะนี้ถือว่าเข้ามาควบคุมการทำสงครามระหว่างกัมพูชากับไทย นะครับแต่เราจะต้องถือว่าเป็นการทำสงครามนะครับ ผมก็เพิ่งให้ข้อมูล ใน Facebook ส่วนตัวว่าทำไมถึงถือว่าเป็นสงครามทำไมสหประชาชาติถึงถือว่าเป็นสงครามทำไมนานาชาติสหรัฐจีนถือว่าเป็นสงครามถึงแม้ว่า หลายภาคส่วนเรายังไม่ถือว่าเป็นสงครามด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลไกของสงครามเนี่ยเดินแล้ว การเป็นทางการเมื่อเดือนหนึ่งที่ผ่านมาวันที่ 24 นะครับตอนเช้าเดินแล้วเพราะฉะนั้น วันนี้ก็ถูกต้องแล้วครับที่ประกาศไป แล้วก็หวังว่ากัมพูชาจะได้รับทราบนานาชาติจะได้รับทราบว่าเรากำลังดำเนินการปกป้องอธิปไตยเชิงรุกแบบตัดตอนไม่ให้มีปัญหาอีก
ค่ะ
ถ้าทำตั้งแต่แรกนะครับ บางทีก็อาจจะไม่สูญเสียขนาดนี้แต่ก็พูดยากครับคุณหมิวครับมันผ่านไปแล้ว ก็มองไปข้างหน้าดีกว่าว่าเราส่งสัญญาณให้ชัดว่าเราจะรื้อถอน ชุมชน ที่เข้ามาลุกราน เข้ามา ขยายชุมชนนะครับให้กลับไปอยู่ในเส้น นะครับหลังเส้นปฏิบัติการก่อนที่จะปักปันเขตแดน บางกรณีลุกเข้ามาเลยเส้นปฏิบัติการอีกก็คือเลยเส้นที่ตกลงกันใน MOU 43 ครับ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ต้องรื้อต้องถอนต้องวางกำแพง ชั่วคราวลาดตระเวนให้ดีนะครับแล้วก็ใช่ครับเมื่อวานที่มารื้อนะครับมีอาวุธมาด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นอาวุธทำเองเป็นขวานเป็นไม้แต่ก็ถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์อาจจะต้องเอากำลังปราบจลาจลตชด.ตำรวจเข้าไปอย่างที่หลายฝ่าย แจ้งว่าจะกำลังดำเนินการอยู่ครับ
เมื่อวานเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ดิฉันได้ยินความเคลื่อนไหวจากกองทัพว่าให้เวลา3เดือน6เดือนกัมพูชาต้องเอาคนของตัวเองออกไปจากพื้นที่ลุกล้ำแถวแถวบ้านหนองจานถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะใช้สิทธิ์ในการผลักดันออกไปตรงนี้เป็นสัญญาณอะไรคะอาจารย์
ก็เป็นสัญญาณลบครับ
สัญญาณรบ
ใช่ครับของกองบัญชาการทหารสูงสุด แต่จริงๆวันนี้ก็น่าจะยุ่ง น่าจะประชุมกับผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นแปซิฟิก นะครับหลายสิบประเทศอยู่นะครับ เมื่อวานก็ประชุมกันวันนี้ก็ประชุมกันสหรัฐก็มาหลายสิบประเทศก็มาแต่ว่าใช่ครับเพราะว่าถ้าเป็นสถานการณ์สงครามกองบัญชาการทหารสูงสุดก็ต้องเข้ามาควบคุมทิศทางในการ นะครับดำเนินการในการประกาศการปฏิบัติต่างๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ประกาศสงครามอย่างชัดเจนนะครับแต่นี้ก็เป็นการประกาศ
ค่ะ
นะครับการ ดำเนินการเชิงรุกครับก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ
แต่พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์มันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของกัมพูชาเขาจะยอมมารบกับเราเหรอคะพื้นที่ภาคที่1
ก็เป็นแหล่งเงินแหล่งทองของทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะครับ
ของทุกคน
ชีวิตความเป็นอยู่เขาก็ต้องค้าขายกันถูกไหมครับ
ค่ะ
ประชาชนของเราก็ทำมาหากินกับ การค้าชายแดนด้วยนะครับ จะถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายก็ต้องไปจัดระเบียบให้ดีนะครับการเข้าไปสถาปนาพื้นที่เนี่ยทำไปแล้วนะครับทางด้านความมั่นคงก็คือเอากำลังเข้าไปประชิดแนวเส้นปฏิบัติการแล้วก็วาง แนวรั้วลวดหนามไว้นะครับทำไปตั้งแต่วันที่ 24 25 นะครับแล้วก็ทำไปได้ประมาณ
ค่ะ
10-11 แห่งอย่างที่เราทราบนะครับบางแห่งก็ทำได้ไม่หมดอย่างเช่นที่ปราสาทตาควาย พอทำเสร็จแล้วก็ขณะนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่2คือจัดระเบียบครับ จัดระเบียบถ้าเป็นในตะวันออกกลางเราจะเห็นรถแทรกเตอร์มารื้อบ้านคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่อยากทำรุนแรงแบบนั้นนะครับเราก็จะเห็นการ ขุดหลุมกลบหลุม ทำสมรภูมิใหม่หมดเลยในพื้นที่ของเราแล้วครับจะได้ไม่ต้องเข้ามาอีกนะครับในตะวันออกกลางก็ทำกันเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็หนักหนาสาหัสถ้าพูดถึงบริบทของเราซึ่ง จากชาวบ้านเขาก็ค่อยทีเขาอาศัยกันอยู่ในอดีตแต่ตอนนี้ก็เผชิญหน้ากัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอารุ่มมารวยยืดหยุ่น นะครับการจนถึงปี 2557 เนี่ยก็เริ่มไม่ยืดหยุ่นเริ่มประท้วงเริ่มที่จะกดดัน แต่ว่าวันนี้นะครับการจัดระเบียบอาจจะต้องทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ลวดหนามขนาดนั้นไม่พอหรอกครับคุณหมิวครับ
ค่ะแต่มันน่าจะยากไหมคะอาจารย์ขนาดพื้นที่ที่เรารบกันเรารบชนะการเจรจาแบ่งปันเส้นเขตแดนตามแนวสันปันน้ำยังทำไม่ได้เลยนะคะกับพื้นที่ตรงนี้ยังไม่มีการรบเลยแล้วจะมาจัดการให้มันเสร็จเนี่ยมันไม่น่าจะง่ายหรือเปล่า
นะครับ โอ้ยากมากครับแต่ว่าประชาชนต้องการให้ทำ นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ก็ต้องทำได้มากได้น้อยก็กลับมาแจ้งกลับมาบอกนะครับว่าได้วาง แนวกั้นไว้แล้วแต่ไม่ใช่ผ้า นะครับพลาสติกบางๆสีดำนะครับ ไม่ใช่ลวดหนามชั้นเดียวนะครับในโซเชียลมีเดียก็ไปเอาประตูไปเอารั้วลวดหนามของหลายประเทศมาให้ดูว่าอยากจะได้แบบนี้ซึ่ง
เอาแบบนั้น
อาจจะไม่จำเป็นทั้งหมดนะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่จะลุกเข้ามาแบบนี้ครับที่จะเอา อาวุธเข้ามาแล้วมาเผชิญหน้ากันกับชาวบ้านของทางฝ่ายไทยซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวแล้วอย่างที่เห็นเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวก็จะยุ่งแต่ว่าถ้ามีเครื่องกีดขวาง พร้อมกับมีกำลังพิทักษ์ชายแดนนะครับ
ค่ะ
จุดเฉพาะแต่ว่าในขณะเดียวกันกลไก TBC กลไก CG ที่จะคุยกันสองฝ่ายก็ต้องคุยกันนะครับว่าจะประสานกันยังไงระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วในพื้นที่ก็ไม่อยากเผชิญหน้าหรอกครับของทั้งสองกองกำลังเพราะเขารู้จักกันดี
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ต้องฟังจากฝ่ายนโยบายของเราถ้าชัดเจนว่าไม่ให้เข้าแล้วทางกัมพูชายอมรับก็จบตามนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ให้เข้าแล้วเขาบุกเข้ามาก็เข้าสู่การกฎเกณฑ์การใช้กำลังอย่างที่กองบัญชาการศาลสูงสุดประกาศไปเมื่อวานก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์จะยกระดับหรือไม่ขณะนี้การส่งกำลังบำรุงเพิ่มกระสุนเพิ่มอาวุธก็ทำกันอยู่ครับแล้วก็ล่อแหลมนะครับแล้วก็
มีโอกาสไหมอาจารย์ที่จะยกระดับ
สุ่มเสี่ยงครับใช่ครับก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีการถอนกำลังนะครับมีแต่เพิ่มกำลังเข้าไปมีแต่การเติมเสบียงเติมยุทโธปกรณ์เข้าไปแล้วก็มหาอำนาจ หรือตัวแทนทั้งสองฝ่ายซึ่งก็กลายเป็นสงครามตัวแทนไกลๆไปแล้วก็กำลังพร้อมสนับสนุน ดูอย่าง ยุโรปตะวันตกก็เห็นชัดนะครับว่าเขาบอกว่าเราใช้เครื่องบินได้ เพราะเครื่องบินซื้อมาจากเขา
ใช่ สวีเดน
ก็ชัดเจนนะครับว่า สงครามตัวแทนก็เริ่มไปพักใหญ่แล้วครับ
แต่เราก็ต้องวางน้ำหนักให้ดีไม่ให้เข้าไปเป็นหมากของผู้มีอำนาจนะคะอาจารย์
อ๋อแน่นอนครับแล้วก็ไม่ให้หลงทางกัมพูชาอีกทีว่าเราไปลุกลานอธิปไตย แล้วก็ไปเร่งให้ศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศรับคดีและตัดสินนะครับไอ้นี่เป็น ง่าม นโยบายที่สำคัญที่สุด ตรงกลางเป็นหมาก นะครับที่เข้มข้นที่สุดก็คือว่าออกนอกกรอบ MOU ออกนอกกรอบทวิภาคีออกนอกกรอบ GBC JBC RBC แล้วไปที่ศาลให้ได้นะครับเมื่อไหร่ศาลรับเป็นคดีตัดสิน เราจะไปหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับถ้าตัดสินว่าพื้นที่ที่เหลือ1 ใน 3เนี่ยอยู่ในเขตอธิปไตยกัมพูชา ก็จบสิ้นกระบวนความครับ ส่วนการไปปักเขตแดนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
อ๋อต้องไม่หลงเหลี่ยมกัมพูชานะคะอันนี้เป็นข้อคิดจากอาจารย์ปณิธานนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนะคะก็ให้มุมมองที่น่าสนใจท่านผู้ชมคะประเด็นเรื่องของไทยกัมพูชาตรงนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะเพราะว่าล่าสุดบรรยากาศที่บริเวณบ้านหนองจานนะคะจังหวัดสระแก้วเนี่ยเมื่อวานนี้มีมวลชนกัมพูชาก็เข้ามากดดัน พยายามที่จะรื้อลวดหนามรื้อแล้วมันเอาไปขายด้วยนะคะในขณะที่ฝั่งไทยเราก็เริ่มมีประชาชนไปกดดันกัมพูชามาเราก็มาแต่ว่าระยะทางเนี่ยห่างกันประมาณสัก400-450 เมตรยังไม่มีการเผชิญหน้าแต่อย่างที่อาจารย์บอกนี่แหละค่ะต้องควบคุมสถานการณ์ให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหากว่ามันลุกลามบานปลายโอกาสปะทะรอบที่2ยังมีอยู่ที่สำคัญอย่าหลงเหลี่ยมกัมพูชานะคะ